เลือกเลย 5 แฟรนไชส์ลงทุนต่ำไม่เกิน 5,000 บาท มีเงิน 5,000 บาทจะทำอะไรได้บ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมี 5 แฟรนไชส์ที่มีแพ็กเกจลงทุนเริ่มต้นไม่เกิน 5,000 บาท ซึ่งจะมีแบรนด์ไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ 1. ธุรกิจ 5 ดาว มีสินค้าหลายอย่าง ทั้งไก่ย่าง ไก่ทอด ข้าวมันไก่ บะหมี่ 5 ดาว ค่าแฟรนไชส์แค่ 5,000 บาท 2. ใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิด แพ็กเกจน่าสนใจคือชุดทดลองขาย ราคาแค่ 3,990 บาทเท่านั้น 3. ต่อเนื้อย่างใช้งบลงทุนแค่ 3,000 บาท สิ่งที่ได้รับคือเนื้อโคขุนติดมันกว่า 500 ไม้ เอาไปย่างขายได้เลย 4. ปูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช แพ็กเกจน่าสนใจคือชุดทดลองขายแค่ 2,900 บาท และชุดป้ายพร้อมอุปกรณ์ราคา 4,900 บาทเท่านั้น 5. ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดบาทเดียว สามารถเลือกลงทุนในชุดป้ายบนและล่าง ราคาแค่ 4,990 บาทเท่านั้น โดยแฟรนไชส์เหล่านี้จะมีวัตถุดิบอุปกรณ์ สอนเทคนิคก่อนเปิดร้าน สร้างรายได้ที่ดีให้กับผู้ลงทุนได้อย่างแน่นอนค่ะ